เริ่มเลยใช่ไหมเนี่ยหรือว่ายังไง เอาเลยครับ
โอ้ห่างกันนิดเดียวนึงพ่อใหญ่ ผมก็หกสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ คู่นี้นะจ๊ะเดชอุดมเจอกับฐาวรรณหนึ่งนะจ๊ะ ผู้เล่นของเดชอุดม ตีเป็นมือขึ้นป๋าหยอยเป็นมือตี ส่วนทีมฐาวรรณหนึ่งพ่อใหญ่เป็นมือขึ้นนะจ๊ะน้องฟ้าเป็นมือตี ทีมฐาวรรณหนึ่งขึ้นไปก็เปลี่ยน เดชอุดมนะจ๊ะ ส่งป๋าหยอยขึ้นไป แล้วมันยังไงใครเป็นมือตีมือขึ้น เล่นแบบไหนตีโอ้ ตีลายนะจ๊ะนึกว่าจะยังไง ตีลูกแรก ผิด ไปแล้วจ๊ะ อืมลูกถนัดทำไมไม่ตี ทีมเดชอุดมตีโดนนะจ๊ะรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมฐาวรรณหนึ่งขึ้นไปก็ เปลี่ยน เปลี่ยนไหมดูเหมือนเปลี่ยน เปลี่ยน ตึ๊บ โอ้ยกล่อง เดชอุดมก็ตีผิดไป ยังเสียแต้มให้กับทีม เอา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 เลยครับขอบคุณครับเดี๋ยวผม <laughs> เออสิมันสิเวลาบอกไปว้าวว้าวว้าวไป เดชอุดมตีผิดไปนะจ๊ะ ตีไม่ได้แล้วนะจ๊ะต้องเข้านะจ๊ะ ไม่เข้านะครับยังไงก็เลือกที่จะตี เดชอุดมรู้สึกว่าลูกจะหมดแล้วนะจ๊ะแต่ฝ่ายตรงข้ามยังเหลืออยู่สามลูกในมือ ดีไหม มีแต้มต่อหนึ่งแต้มนะจ๊ะทีมฐาวรรณได้แต้มต่อหนึ่งแต้มอ้าว เท่าไรแล้วเนี่ย เจ็บปวด เอา เท่าไรแล้วเนี่ย เอากี่แต้มเนี่ย ไหนบอกหน่อย หกแต้มโอ้ กินเต็ม ฐาวรรณหนึ่งนะจ๊ะ รับไปเต็มนะจ๊ะหกแต้ม บวกแต้มต่ออีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดนะจ๊ะสกอร์เป็นเจ็ดต่อศูนย์ โอ้โห มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน เฮ้ยเฮ้ย เป็นอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้มี่คู่ใคร และแม่ล่ะ แม่กำลังมาจากข้างบน ป้า
กำลังมา
พ่อจะลงคู่กับแม่ พอเราเล่นคู่กับแม่ไหมล่ะคะเพราะว่าแม่จัดงานวันเด็กอะไรมาไม่ทันรอบแรก จากงานวันเด็กกลับมา
เดชอุดมไม่ยอมขึ้นเลยนะครับผม ตีอย่างเดียว
มาเหมือนกัน
ได้แค่สะกิดสะกิดแต่ก็ยังไม่เปลี่ยน อ้าวลูกที่สองขึ้นมา เปลี่ยน เสรีเสรี จานเสรี น้องฟ้าจะตีเพื่อรับหนึ่ง อ้ำ ติดด้วยนะจ๊ะรับไปสองแต้ม โอ้โห เป็นไงอีก
เข้ารอบแล้ว
เฮ้ย
เข้ารอบซื้อไหม
โอ้ น่าจะยังไม่ถึงนะจ๊ะ น้ำหนักยังไม่ถึง
จานเพิ่นให้เล่น
อ้าว ลูกสุดท้ายขึ้นมาเปลี่ยน จะเล่นแบบไหนทีมฐาวรรณหนึ่ง ก็ต้องตีที่จ้าลูกได้เปรียบ ตีโดนรับสองตีติดรับสาม เฮ้ย โอ้เหมือนไม่มั่นใจ เหมือนไม่มั่นใจตีนะจ๊ะลูกนี้ กลัวพ่อใหญ่ไม่ได้โยนพ่อ อืม แค่นี้ก็จบแล้ว
เขาดีเลยตัดบนหมด ตัดบน
แม่น สนาพุละเทือขึ้นตัดยัง
ตัดบนตัดบน
ตัดบนบ่
ไอ้สนาเขาดอก
เออแม่นแม่น
นี่ก็ลองชิมกันก็ได้อยู่
อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนอีก
ส่วนปลาสมอยู่มันบ่ออกจักเทื่อบ่ออกไว้ล่ะมาแข่งมันบ่ดีบ่ถือที่ว่า เพราะเกมมันบีบขึ้นมาแล้วมันยาก แทนที่สิเอาออกคู่กับฟ้าคอกจังซี่ก็ได้ร้อยอยู่ แต่จักสิย้านอิหยังเงินก็มีอยู่
มันก็ว่ามีเวลา <laughs> เอา ทีมเดชนะจ๊ะตีโดนไปแล้วนะครับสองลูกแต่ไม่รู้ว่าได้กี่แต้มในสนาม ลืมมอง <laughs> ลืมมองพูดมาได้ยังไง ตอนนี้ทีมเดชยังได้อยู่ใน ในสนามอยู่ทีมถาวรหนึ่งขึ้นไป เปลี่ยนนะจ๊ะ สกอร์ยังแปดต่อศูนย์อยู่นะจ๊ะ ทีมถาวรหนึ่ง เป็นฝ่ายนำ ปั๊มโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว
ลงเล็กดีแต่ว่า
ตีติดตีจอดนะจ๊ะป๋าหย่อย โอ้ คงไม่ละจ้ะ
สาม
ยังไม่ถึงนะจ๊ะยังไม่ถึง
โหได้ว่าสัตว์ แต่ว่าทางดี
อืม
ทางดีแต่ว่าเสียสาม
เดชเบิร์ดบ่ของเดชเบิร์ดสามเลยนะ
แม่นเสียสาม
เอาสามแล้วกันของเดชเบิร์ด
ก็ลูกหลังผมต้องเพิ่มแม่น
เป็นอยู่ยังค่ามือเดชอีกสองลูกหนึ่ง อ้าวสาม ตอนนี้ทีมเดชอุดมยังได้อยู่นะในสนามอยู่สามแต้มขึ้นไปเก็บแต้มที่สี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปัด
เขา ลง
อ่าตัวนี้มันบางหนาน้ำ
เขาแทกน้อยเดียวมันก็ตัดเดียว
เอ้ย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 
ด้านเสียเลย้
ว่าแล ว ไม่รู้ว่าใครได้ครับแท็กลูกของท้าวันขึ้นไป
ลูกผู้ชายโยนทิ้งเลย
แมนบ่ต้องสู่อ้าว
ไปซัก อาณาเป็นไงมานะ
เดชอุดมได้อยู่นะครับไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่
อาณายัง
ได้เท่าไหร่ครับ
ผมพ่อรอดแล้วอาจารย์มันซื้อใหม่แล้ว
โอ้ เอาเดชอุดมครับ แต้มมาแล้วครับผมหนึ่งแต้มนะครับผม
โอ้เบิกฟ้าสม
สกอร์ก็เป็นหนึ่งต่อแปด ได้สามอยู่ดีๆไม่เอานะจ๊ะเดชอุดม เอายกยกครับพี่พี่ กินให้เพื่อนแน่นอน กินให้เรานะ ทีมเดชอุดมขึ้นมาคุมโซนก่อนนะจ๊ะ อยู่หน้าจัดอยู่ประมาณศอกกว่า ทีมฐาวรรณหนึ่งว่าไง อ้าวเปลี่ยน เปลี่ยนนะครับทีมฐาวรรณหนึ่งขึ้นมาก็เปลี่ยน เดชอุดมไม่ขึ้น ส่งปลาย้อยขึ้นไปตี ตีโดนรับหนึ่งตีตีรับสอง โอ้ย สลับสีสวีวันลูกนี้ เจ็บปวดรวดร้าวอีกแล้วครับท่าน อาวันหนึ่งจะเล่นแบบไหน โอ้โห ส่งมือตีขึ้นไปตี โอ้ยลม เอ๊ะติดรับหนึ่งตีผิดเสียสองนะจ๊ะ ตั้ม อืม รถใคร โดนเป้านะจ๊ะเป้าออกเริ่มใหม่ไม่มีใครได้แต้ม เจอไหมเจอไหม
ไปถึงนู่นเยอะเหรอ
อืมไปโดนรถไม่รู้เปลงไปทางไหน
รถอ่ะ
โอ้อะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ฮะ เครื่องบินบ่ ทำไมตุ้มตั้มตุ้มตั้มอย่างนั้น เป้าออกนะจ้ารางที่แล้วไม่มีใครได้แต้มเริ่มใหม่ เดชอุดมเปิดขึ้นไปคุมโซนก่อนก็อยู่ประมาณอยู่หนึ่งแขนนะครับห่างความห่าง รู้สึกว่าน้ำหนักจะเบาเกินไป สาวันหนึ่งว่าไงจะปิดเกมได้ไหมหรือว่าไง อย่าบอกนะว่าไปโอ้น้ำหนักไม่ถึงเบาเกินนะ ขึ้นขวานิดเดียวก็ได้แล้วออกแรงไปนิดนึง อ่าแค่นั้นก็ได้แล้วนั่น ลูกที่สองขึ้นไปเปลี่ยน เดชอุดมก็คงไม่ตีแล้วนะจ๊ะโซนห่าง ส่งมือขึ้นขึ้นไปขึ้นนะครับ สีเดชว่าสัน รู้สึกว่าจะทะลุ ทะลุก็ไม่ขึ้นแล้วนะจ๊ะเดช ส่งปลายย้อนขึ้นไปตีตีโดนรับสอง อ้ำโอ้โห รับไปสองแต้มนะครับผม รับแบบห่างๆ ก็ใหญ่ก็ขึ้นน้ำหนักเท่าเดิม แค่นี้ก็ เปลี่ยนไหม ดูเหมือนนะจ๊ะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ก้ำกลึงก้ำกลึง ดูฝั่งนี้น่าจะยังไม่เปลี่ยน ไปดูในสนามไม่รู้เหมือนกันไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ เดชอุดมยังได้อยู่ในสนามอยู่หนึ่งแต้ม โอ้ นี่ครับโอ้ ไม่ถึง
ดีแต่ว่าเขาบ่พอ
บ่ได้บ่ได้บ่ถึงแม่นอายุบ่ได้กัน
อายุบ่ได้มันเท่ากันสามสิบกว่าพ่อก็แปดสิบร้อย
บ่ไม่รู้เขาให้เท่าไหร่ แต่บอกว่าไม่ได้ไปคุยกับผู้หญิงคุยกับอาจารย์บอก อันนี้อาจารย์คนนี้ ถาวันหนึ่งนะจ๊ะขึ้นก็ยังไม่เปลี่ยน
แล้วเรามีกี่ทีมเลย
สาม ไอ ไอบีไอบีจบไปแล้ว
สองหนึ่ง
ป๋าสง ยังไม่ได้ไป อ้าวเผลอแป๊บเดียวไม่รู้ว่าขึ้นเปลี่ยนไหม เฮ้ย ป๋าจอได้เท่าไหร่เลย ได้สองแล้ว อ่าแต้มที่สามมาไหม มีโอกาสเสียสี่นะจ๊ะท้าวันหนึ่ง สองแล้วก็ สามอ่าสามได้ สี่มาไหม สี่เนาะป๋าเนาะ โอเคครับผม สี่เป็นห้า ทีมเดชอุดมรับไปอีกสี่แต้มครับผมสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นห้าต่อแปด ห้าต่อแปดครับพ่อใหญ่ยังตาม นำ ยังนำอยู่ ทีมเดชอุดมนะจ๊ะไล่ขึ้นมาติดๆแล้วนะจ๊ะ ไล่เข้ามาติดๆแล้วนะจ๊ะ สกอร์ห้าต่อแปด ทีมเดชอุดมนะจ๊ะภาษีดีกว่านะจ๊ะ มีโอกาสได้เข้า มีอุบัติเหตุไหม โอ้ถาวันหนึ่งนะจ๊ะขึ้นมาสู้ก็เปลี่ยน คือพ่อใหญ่นะจ๊ะพ่อใหญ่ เดชอุดมไม่ขึ้นส่งฟ้าเยอะขึ้นไปตีตีโดนรับหนึ่งตีตีรับสอง ปั๊บโอ้ยเก็บปวดด้วยราว ตีติดตีจอดนะจ๊ะ อาวันหนึ่งต้องขึ้นเปลี่ยนเท่านั้น ไม่เปลี่ยนตัดแต้มก็ยังไม่ได้ยังเสียสองอยู่ ยังเสียสองอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ผู้กองอย่าหัวผู้กอง เกือบ เป็นโรงพยาบาลแท้กันโดนน่ะกูไม่บอกใจหนึ่ง โอ้โห เออ โรงพยาบาลแท้ โอ้โหอันตราย เกือบเกือบเกือบของเราล่ะ ก็ของเขาของเรา <laughs> พยายามมองของเราด้วยเด้อ ของเราล่ะเป็นยังไง มีงา งาแหงบ่ อาวันหนึ่งต้องคุมให้ดี เพราะว่ามือตีของเดชอุดมยังเหลืออีกสองลูก ตั้ม รับเท่าไหร่ ตีเปลี่ยนไหมตีเปลี่ยน เดชอุดมตีเปลี่ยน โดนอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่อย่าให้ ติด ปั๊บอย่างนี้ทีล่ะ เออ ฐาวรรณหนึ่งขึ้นมาเปลี่ยน เดชอุดมจะตีเพื่อรับหนึ่ง ปั๊มโอ้ เหลือลูกในมืออีกสองลูก โอ้ ตีรับสองบ่ โอ้ไม่เข้านะจ๊ะเดชอุดม ไหนได้เท่าไหร่ได้สอง ตีรับสามไหม เข้ากับสามเออเข้าเอาดีกว่า <laughs> โอ้ เอาเดชอุดมรับไปอีกนะจ๊ะสามแต้ม สกอร์เล็กขึ้นมาเป็นแปดเท่ากันทันที <laughs> ไอ้บันไดที่คุ้มให้กันตีอยู่เนาะ <laughs> เข้าจะง่ายกว่า หรือว่าเห็นตีกันว่าบ่ได้ออกมือยักเทือว่าลูกตีเนี่ย <laughs> อ่ะ อ่ะน้องฟ้าน้องฟ้าเป้าออกไปจับวาง เดชอุดมนะจ๊ะโยนเป้าออก ฝ่ายตรงข้ามก็จับวางทันที ไม่รู้จะวางตรงไหนเล่นที่ตรงกลาง แปดเท่าครับผม
เอาได้ลูกไปคุย เอาตีจอมันเกมได้บางหันพอ
อ๋ออยากให้ตีนบอกอ๋อ
ตีจอเกมเนาะ
ปั๊ม
ใจเนาะคุย
มันมีโอกาสมันเหรอ ทีมเดชขึ้นไปก็ เปลี่ยนอีก ฐาวรรณหนึ่งไม่ตีแล้วนะครับผมส่งพ่อใหญ่ขึ้นไปสู้ อืมแม่ผู้จบเปลี่ยน อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ ฝั่งนี้อย่ามาเด้อ จะตีเพื่อรับหนึ่ง ปั๊ม อืมไม่ตายนะครับ ลูกกับเป้าวิ่งไปด้วยกัน เหมือนจะรักกันอะไรก็ยังไงอย่างนั้นก็ไม่รู้ โอ้ โอ้ย เดชอุดมก็ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้ว วันหนึ่งขึ้นไปก็หลุด ลูกนี้สุดท้ายว่าไง ฉีกออกข้างไปอีกแล้วก็ยังไม่เปลี่ยน อ้าว ต้องขึ้นให้เปลี่ยนนะจ๊ะถ้าไม่เปลี่ยนมีโอกาสจบนะจ๊ะรางนี้ เปลี่ยนไหม ดูเหมือนแต่ยังไม่เปลี่ยน โอ้ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไปแล้ว อืม อย่างน้อยก็สร้างความลำบากให้กับทีมเดช เอาเอาไว้ล้างหน้า <laughs> สัตว์เสียสี ตกสถานการณ์ลำบากตีก็ไม่ได้เอาเข้าเอาอย่างเดียว ไม่ได้ก็ล้างหน้าค่อยเอาใหม่ เฮ้ยเอาจนได้หนึ่งแต้ม โอเค ทีมเดชอุดมรับไปอีกนะครับหนึ่งแต้มสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นเก้าต่อแปด โอ้โหเอาจนได้ อ้าวสวัสดีครับป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เบิกน้องเขาเรียน
เออ เบิ่งก็เห็นนั่นล่ะเบิ่งคักๆเลยนี่
เขาเรียนให้ไป
เพิ่นเล่นให้ท้ามัน
ฮะ
ไอ้น้องฟ้าครูเขาปใหญ่ทีมถาวัน
อ๋อ
เจอกับเดชที่ตอนเจอกับซึกนักอยู่ด้วยนี่
โอ้ยนะแต้มเท่าไหร่ล่ะ
นักเนี่ย เก้าแปด
เอาเก้าแปดโอ้ย
ปุ๊กเนาะเมื่อกี้นี่
ฮะ
ปุ๊กนะลูกเมื่อกี้นี่
มันบ่ฟุกแล้วมันมีโอกาสพิงได้ในลักษณะแบบนั้น
<laughs> พ่อใหญ่
อืม
ให้ลูกมาเฮ็ดใหม่สักสามเทื่อก็บ่ได้
เด้ เอา
สิได้บ่ได้ อันนี้ละบาดนี่ฟุกอยู่บ่นี่ ฟุกคือกันแน่นี่
พ่อใหญ่เขาได้ยุงเงื้อไหม
ได้เขาได้อยู่แล้วเราเขาได้อยู่แล้วเขาดีแต่ว่าบาดนี้ป้าป้าย้อยเราตีติดบาดนี้อ่ามันมัน
เออมันยังเนาะ
อืม
น้องฟ้ากับตีตีที่กัน
ตีตีโดนอยู่แต่ว่าพันพันบ่ติดมันบ่ค่อยติด
เอ้าเอ้าเปลี่ยน
อ้าวเปลี่ยนนะจ๊ะ มันมันเพิ่นมาได้เปรียบคือตรงตีติด สองล่างมาหั่นตีติดได้สองล่าง
ได้เก้ากันเนาะ
แม่นไปเก้าตัวแปด ล่างแรกทีมพ่อใหญ่เอาไป เจ็ดแต้มนี่ไปทั้งแต้มต่อ
แต่ต่อเท่าไหร่
แต้มต่อแต้มหนึ่ง
เอ้าตามมีแล้วนั่น
เอาแล้วครับทีมเดชอุดมขึ้นมาลูกที่สองก็หลุด หลุดไปแล้วนะจ๊ะอ้าวลูกที่สามขึ้นมาเปลี่ยน
น้องฟ้าตีได้ไหม
วันหนึ่งนะจ๊ะส่งน้องฟ้าขึ้นไปตี ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง อืมอ้าวขอแค่โดนก็ยังดีขอให้โดน
เออ <laughs>
เออ ลางนี้ขอให้มานะจ๊ะแต้ม คะแนนเอาจากสามคะแนนก็พอ เดชอุดม
เปลี่ยนไหมเนี่ย
ดูเหมือนเปลี่ยน อ้าวเปลี่ยนนะจ๊ะเดชอุดมขึ้นมาเปลี่ยน อืมพ่อใหญ่แรงไปนิดนึง ทะลุหลัง ลูกนี้ต้องเปลี่ยนนะจ๊ะถ้า
โอ้ย
ไม่เปลี่ยน
โอ้ยแต่เปลี่ยนนี่ได้เปรียบเนาะ
แมน
เปลี่ยนไม่ใหญ่วันนี้ ถ้าเปลี่ยนได้เปรียบวะ
มันฟาดเรียนไปได้ตีบ่
ว่าเขา ได้
อืม อ่ะชนได้อีกชนได้อยู่
ตัดบทใช่ไหม
ใช่ฐาวรรณหนึ่งเหลือลูกในมืออีกหนึ่งลูก ยังเสียอยู่ในสนามอีกหนึ่งแต้ม เอ้าเสียสอง เกมเกมเอ้าไปตีลูกสุดท้าย เดชเดชอุดมนะจ๊ะ เอาชนะทีมฐาวรรณหนึ่งไปด้วยสกอร์สิบเอ็ด ต่อแปดโอ้โห น่าเจอกันใหม่นะจ๊ะผมสวัสดีครับ
จบแล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย